สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เพจคุยหลังGoalของเราวันนี้มาอัปเดตเขาเรียกอะไรนะผลสกอร์ของบุนเดสลีกานัดที่28 28ป่ะ
27 28 บางนัดก็เป็น 27 ของเขา
มันเป็น matchday ที่28 นะฮะของบุนเดสลีกาก็แข่งครบกันไปแล้วทั้งหมด9คู่ด้วยกัน
ครับ ครับ
น่าจะบางคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าผลเป็นยังไงแต่เราก็จะมาเสริมเพิ่มเติมสักนิดนึงว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเกมนั้นนะฮะแล้วก็มีอัปเดตข่าวในช่วงท้ายสักนิดหนึ่งก็มีข่าวใหญ่โตมากมายในบ้านเราก็มีนะส่วนต่างประเทศก็ยังเหงาๆอยู่เหมือนเดิมนะฮะมาเริ่มกันเลยคู่แรกเดกาซิเกอร์เป็นบรูเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านพบกับบาเยิร์นมิวนิกดอร์ทมุนด์วันนี้ก็มาในชุดเต็มผู้รักษาประตูเป็นโรมันเบอร์กี้
ครับ ครับ
มาเนลอาคานจี้ลูคัสพิเชกแมตต์ฮุมเมล ตรงกลางก็เป็นดาฮูดเดเลนี่เกเรโรกับฮากิมี่ส่วนกองหน้า3คนก็มีเออร์ริงบาลฮาแรนยูเรนบันแล้วก็ เตอร์กองอาซานะครับ
ชุดใหญ่
ชุดใหญ่ส่วนบาเยิร์นมิวนิกวันนี้มาในระบบเดิม 4-5-1 สาประตูเป็นมานูเอลนอยเออร์กองหลังก็มีดาวิดอาราบาเจโรมโบเต็งอัลเฟนโซเดวีส เบนจามินปาวากองกลางก็จะใช้คิมมิชเป็นตัวต่ำ ตัวกลางก็เป็นกอริชกาปีก2คนเป็นแซจินาบี้กับคิงส์ลีย์โกมอง
ครับ
กองหน้าตัวเป้าเป็นเลวานดอฟสกี้ส่วนกองหน้าตัวต่ำเป็นโทมัสมุลเลอร์นะครับ
โทมัสมุลเลอร์ ก็
น่าสนใจตอนก่อนเริ่มเกมก็พยายามเหมือนจะเป็นฮุมเมลที่เกือบจะไม่ได้ลงนะ
อืม
แต่สุดท้ายลูเซนฟาร์ก็บอกว่าพร้อมที่จะลงและเข็นลงมาจนได้นะครับไปดูเกมกันดีกว่าคุณโฟกเป็นไง
ครับ ก็เล่นมาแค่ 30 วินาทีแรกดอร์ทมุนด์ก็ได้ลุ้นก่อนจากอาซาได้บอลและแทงทะลุช่องหลุดมาแล้วแต่นอยเออร์ออกมาตัดบอลหน้าเข่าเขตโทษแล้วบอลไปเข้าทางของฮาลันและลากหนีตัวประกบไป1คนแล้วก็ยิงลอดขานอยเออร์
ครับ ไม่เข้าอ่ะ
มีโบเต็งยืนคุมเส้นก่อนแต่ที่ออกไป
อ๋อผ่านนอยเออร์ไปแล้วแต่ไม่ผ่านโบเต็งอ่ะต่อมาครับเป็นนาทีที่อะไร
ผ่านนอยเออร์ไปแล้ว โบเต็ง เป็นนาทีที่ 10 เป็นอาซาเปิดเข้ากลางให้เกโร่โขกเข้าประตูไปแต่ผู้ตัดสินยกลงล้ำหน้าไปแล้ว
ครับ ยกลงเป็นไงยกลงรีบไปไหนเนี่ย
ยกธง ยกธงล้ำหน้าไปแล้ว
ถามกันรีบไปไหน
ไม่ดีครับก็เดี๋ยวคลิปมันจะนานครึ่งชั่วโมง40นาที
ก็ไม่เป็นไรก็ให้ท่านผู้ชมได้รับข่าวกันอย่างเต็มอิ่มไม่ต้องห่วงนะฮะ
ครับ อ่ะ
ส่วน
ไลน์แมนยกธงไปลูกเมื่อกี้
เราเอากลับไปลูกเมื่อกี้ก่อนใช่ไหม
ครับอ่ะ
ไลแมนยกธงก็ไม่ได้ได้ดูไหมคุณเนี่ย
ไม่ได้ดู
ผมเหมือนจะได้ดูนะผมเปิดทิ้งไว้นะ
แล้ว
แล้วก็หลับ ส่วนบาเยิร์นได้ประตูขึ้นนำนาทีเท่าไหร่ ครับ
43ก็เป็นบาเยิร์นที่ขึงเกมบุกอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่เป็นทางคิมมิชไปแย่งบอลมาได้จังหวะแรกแล้วก็วิ่งเติมขึ้นมาเอาบอลจากคิงลี่โคมอง แล้วก็ชิปข้ามหัวตัวเบอร์กี้เข้าไปเพราะเบอร์กี้ขยับออกมาจากเส้นเล็กน้อย
ไปดูหาชมกันได้ไฮไลท์สวยตรงนี้เขาบอกว่าลูกนี้เป็นลูกที่สวยมากลูกหนึ่ง
ก็สวยพอสมควร ครับ
ชมคิมมิชเลยนะว่าเป็นนักเตะที่ยิงได้ เยือกเย็นมากๆครับ
จากแบ็คขวา มากลางรับ
สู่กองกลางก็เป็น
เหมือนฟิลิปลาม
นิวฟิลิปลามแต่ลูกนี้ยิงสุดจริงนะฮะ
ครับ
ชิปตั้งแต่นอกกรอบเขตโทษอะประมาณเกือบกรอบเขตโทษชิปเข้าไปโรมันเบอร์กี้ก็เสียท่าหมดสิทธิ์นะฮะ
ก็เป็นประตูที่3ของเขาในฤดูกาลนี้
ครับก็นำ 1-0 ของบาเยิร์น
ก็จบครึ่งแรก
ครับ
โดยสกอร์นี้นะครับครึ่งหลังก็ลูเซียนฟาฟกุนซือของดอร์ทมุนด์ก็เปลี่ยนตัวเอาซานโชกับเอมเรชานลงมาแก้เกมแทนบันแล้วก็เดลานี่
ครับก็น่าจะเพิ่มมิติในแนวรุกมากขึ้นในการส่งซานโชกับ
ครับ
เอมเรชานลงมานะฮะก็มาเจอทีมเก่าหน่อยสำหรับเอมเรชาน
ก็อ้วนขึ้นสำหรับซานโช
อ้วนขึ้นพอสมควรเลยแต่นัดที่แล้วเขาเล่นดีซานโช
ก็ยังมีความไวอยู่
ครับก็จบเกมไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเลย
1-0 บาเยิร์นบุกมาชนะดอร์ทมุนด์ถึงถิ่นได้
ครับ
ก็หลังเกมก็มีสถิติมาให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าคิมมิชเนี่ยวันนี้ได้ Man of the Match วิ่งไปหมด 13 โลด้วยกันมากสุดในทีมบาเยิร์นมิวนิกนะ
เกินคนจริง
13 โลถือว่ามีแววจริงนักเตะวัย 25 คนนี้นะฮะแล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่พูดถึงคือเอริกบาวฮาเลนได้ยิงและไปติดแขนของโบเต็งผู้ตัดสินไม่เช็ค
ครับ
VAR เลย
เดี๋ยวมีอาการบาดเจ็บด้วยฮาลันช่วงท้าย
เอาทีละอย่างเอาทีละอย่าง
ครับ
เอาทีละอย่างเอานี่กัน
รวมไงมัดรวมไงอ่ะเป็นไงจังหวะ
ก็เป็นจังหวะที่ฮาเลนได้ยิงด้วยซ้ายแล้วมันไปติดแขนของโบเต็งก็ทำให้หลายคนงงว่าเอ๊ะทำไมผู้ตัดสินไม่เช็ค
ครับ
VAR
ทำไม
ไม่มีสัญญาณจากเสียงไม่เช็คไม่มีสัญญาณอะไรจากห้อง
ไม่เช็คเหรอ
VAR เลยด้วยว่าแฮนด์หรือเปล่าทั้งที่ดูภาพช้าก็แฮนด์นะน่าจะแฮนด์เพราะแขนมัน
หลังแขน
ทำให้ดูตัวใหญ่ขึ้นน่าจะจริงๆน่าจะเป็นจุดโทษเลยแหละแต่ผู้ตัดสินก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ก็มีจังหวะของฮาเลนที่เจ็บไปก็ต้องตามกันต่อว่าฮาเลนจะเจ็บนานแค่ไหนนะฮะสำหรับเจ้าหนูคนนี้
ครับ ครับ
ลงวันนี้ลงมาจริงๆบาเยิร์นกับดอร์ทมุนด์มีโอกาสทำประตูพอๆกันเลยนะ
เยอะพอสมควร
เยอะทั้งสองทีมแต่เป็น บาเยิร์นได้ครองบอลมากกว่า ดูเกมดีกว่า ก็หลายคนบอกว่าดอร์ทมุนด์ยุคหลังจากเจนคอปนี่แพ้ทางบาเยิร์นมิวนิกซะส่วนใหญ่นะฮะ
ครับ
ก็ต้องดูกันต่อไป
ว่าแชมป์จะเป็นใครในปีนี้
มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ ทุกคนเล่าขานกันว่าอัลฟองโซเดวีสเนี่ยปีกแบ็กซ้ายของบาเยิร์นเนี่ยมีจังหวะที่ sprint ไปสกัดบอลจากฮาแลนด์บอกว่าเจ้าหนุ่มคนนี้มีความเร็วสูงจริงๆ โอ้เป็นนักเตะที่น่าจับตามองคนหนึ่งนะสำหรับอัลฟอนโซเดวีแบ็กซ้ายชาวแคนาดา
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
สุดท้ายก็จบเกมแล้ว 1-0 แล้วก็ทำให้บาเยิร์นทิ้งห่างดอร์ทมุนด์ไปถึง 7 คะแนน โอกาสเป็นแชมป์ค่อนข้างสูงนะสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะฮะ
บาเยิร์นมิวนิกครับ
อ่ะก็จบไปแล้วคู่แรกเดกาซิเกอร์
ครับแล้วก็
เราทายผิดกันใช่ไหม
ทายผิด
ตอนนั้นผมตั้งนี้ผมทายว่าดอร์ทมุนด์ชนะ 1-0 คุณโฟกทายว่าเสมอ
ครับ
2-2 ซึ่งผิดทั้งคู่นะฮะ ก็ต้องเชื่อเราทีหลัง
ครับอ่ะ
ก็มีถูกบ้างเดี๋ยวเรามาดูว่ามีถูกกันหรือเปล่า
ครับ
อ่ะส่วนคู่ต่อไปครับคุณโฟก
ก็เป็นช่วงดึกของคืนวันแรกวัน
คือวันอังคาร
ครับก็เป็น
01:30
เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านโดนวอล์ฟบวกมาน็อกถึงที่4-1
ถือว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่ ฟอร์มกำลังดีๆนะ
ครับก็หยุดสถิติไร้พ่าย12 นัดติด
แพ้วัวบวกเฉยเลย
ครับ
เป็นไงบ้างคุณโฟกเกมนี้
ก็เป็นเหมือนโดนที่ไปมงเบเม่นมาเยอะ นัดนี้ก็โดนมงคืน ก็เริ่มจากนาทีที่43เป็นพอกาซิสกองหลังขึ้นโขกให้วบวกนำ 1-0 จากลูกที่ฟรีคิกด้านขวาก่อนที่อาโนจะรับหน้าที่เปิดเข้ากลางมาให้พรเซนกิส
ครับ พูดให้เหมือนเล่าสิเหมือนอ่านทำไมเนี่ย
โหชื่อมันอ่านยากจริง
ให้เหมือนเล่าก็บอกว่าคนนี้เปิดคนนี้โยนแค่นั้นจบ
โหมันอ่านยากจริงชื่อคนนี้
พูดให้มันลำบากไหมเอาลูกที่2เป็นไงเอาลูกที่2เลย
พรกราซิส ครับก็เป็นอาโนคนที่เปิดลูกแรกแต่มันเป็นได้ฟรีคิก
ดีเข้าไปเลยเหรอ
ยิงเข้าไปยิงเลียด
ฟรีคิกโดยตรงสวยไหม
ครับเป็นฉลับ
เอาฉลับเข้าไป
ครับ
ลูกที่3
ลูกที่3ก็ไหลเลยตอนนี้เป็นสเตเฟน ก็เป็นทางด้านเวกฮอสแทงยาวให้วิกเตอร์ กระชากบอลหนีดาโกวิชหลุดไปเส้นฝั่งซ้ายก่อนที่จะตักเข้ากลางให้สเตเฟนโคก ก็เป็น 3-0 ลูกโหม่ง2ลูกแล้ว
โหก็ แย่แล้วนะสำหรับ
ครับ
ไบเออร์ลูกที่4มาต่อเลยนะฮะนาทีที่75ใช่ไหม
ก็นั้น ครับก็เป็นอาโนอีกแล้ว
ครับ
คอสบอลมาให้พรกาซิสโกโขก 4-0 3 ประตูจากการโขก
ก็ฟรีคิกลูกหนึ่ง
ฟรีคิกอันนี้ก็ฟรีคิกเป็น
แต่ก็เป็นฟรีคิกแล้วก็เปิดโหม่งใช่ไหมโหแย่จริง
ครับ อาโนเป็น man of the match นะวันนี้
วันนี้
ครับ
ได้ดูไหมคู่นี้
ไม่ได้ดูดึกเกิน
ไม่ดูอีกอ่ะส่วนไบเออร์ได้ตีไข่แตกได้ในช่วง85นาที
อ่ะ บอมการลิงเกอร์
ครับ
ก็เป็นทางด้านไคเวิร์สได้บอลแล้วหลุดไปทางเส้นเก่าขวาก่อนตบเข้ากลางให้อาราดิโอยิงติดบล็อกแล้วบอลมาเข้าทางบอมลิงเกอร์ก่อนที่จะแปเข้าไปง่ายๆ ก็เป็น 4-1
ก็จบเกม 4-1 หยุดสถิติไร้พ่ายของเลเวอร์คูเซ่น12 นัดนะโอ้โห
โอ้ฟอร์มมาดีๆ
บวกก็มีสถิติหลายสถิติบอกว่าตั้งแต่กลับมาแข่งใหม่ของบุนเดสลีกาเนี่ยเจ้าบ้านไม่ได้เปรียบเลยนะ
ก็เหมือนไม่มีแฟนบอลครับ
เสียงเชียร์มันหายไปเจ้าบ้านก็ไม่ได้เปรียบอะไรเลยมันทำให้
ก็เหมือนเตะสนามกลางเลยแหละ
โอ้แล้วดูช่วงแล้วทำให้ เจ้าบ้านในหลายนัดที่ผ่านมานี่แย่หมดเลยนะ หลายคู่เลยนะที่แย่
ครับ
อ่ะนัดนี้เราทายไว้เท่าไหร่
เลเวอร์คูเซ่นชนะ ทั้งสองทีม
อะไรพูดชัดๆดิพูดชัดๆทายไว้ผมทายไว้เลเวอร์ชนะ
เลเวอร์คูเซ่นชนะทั้งสองคนเลย
2-0 คุณโฟกทายไว้เลเวอร์ชนะ 1-0 ซึ่งผิดหมดเลย
ครับ
โดนหมัดน็อกไปเรียบร้อย
ก็ไม่คิดว่าโวล์ฟสบวกจะบุกมาชนะขนาดนี้
ครับ อ่ะกันดูอีกคู่นึงเอาเป็นคู่ไลป์ซิกเลยแล้วกันคืนวันนี้ คืนเมื่อคืน
คือเมื่อคืน ช่วง 5 ทุ่มครึ่ง
ครับ
ก็เป็น ไลป์ซิกเสมอกับแฮร์ธ่า 2-2
เป็นไงลูกแรกผมดูอันนี้ผมดู
นะ
แฮท่าขึ้นนำก่อนแต่ชื่ออะไรรู้ผมจำไม่ได้ ชื่ออะไรวะ
คุณก็ดูสิ
คอสเตอร์มันเป็นกองหลังเปิดฟรีแต่มุมเข้ามา แล้วก็เหมือนบอลมันหลุดมันเลยไม่มีใครถึงสำหรับกองหลังของไลป์ซิกแล้วก็ทำให้ ไอ้
คอสเซอร์มัน
คอสเตอร์มันเนี่ย
ของไลป์ซิก
ของแฮท่า
คอสเซอร์มันของไลป์ซิก
เอาแล้วใครอ๋อขึ้นนำก่อนจาก กูหยิดใครวะเนี่ยใครตกลงใครยิงเนี่ยแฮตเทนฮาร์ดอะไรอย่างอ่ะ
แฮเทน ฮาร์ด เปิดมาให้กูนิตวิ่งเข้ามาตัดหน้าก่อนดีดเข้าไป 1-0 นี่คุณดูจริงปะเนี่ย
ใช่ ดูลืมโหเวลามันก็ 5 ทุ่มครึ่งผมกำลังสลืมสลือเลย
อ่ะและนาที 24
เอาลูกแรกก่อนเป็นการเปิดเตะมุมเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ได้กูหยิดยิงเข้าไปพอคน assist เนี่ยพอเปิดเสร็จปุ๊บเปลี่ยนเลย มีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะ
อ่ะ อืม
ก่อนหน้าจังหวะนี้เขามีจังหวะขึ้นไปเทคมงแย่งกับไลป์ซิกอะแต่ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ ก็หัวชนกันหนักเลยอะ
ครับ
แล้วก็เหมือนจะแตกด้วย
อืมอ๋อ
เหมือนจะแตกด้วย
หัวแตกเหรอ
ใช่
ก็นั่นแหละ
คุณไม่สนใจผมเลยเหรอ
ผมกำลังจินตนาการนะเวลาคุณพูดลูกเตะมุมไง
อ๋อนี่คิดภาพตามมาด้วยเหรอ
ครับไม่ได้ดู
ก็เข้าไปกูจิตนักเตะเก่าของลิเวอร์พูล
คิดภาพตามกันได้ ใช่ก็ยังมีสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูล
เป็นตัวยืมใช่ไหม
ตัวยืมยังยืมอยู่เลย
แต่ไม่ใช่หม่งนะลูกนี้เป็นการเปิดมาแล้วก็แบบวิ่งไปไม่ใช่ดีดอ่ะมันคือโดนประมาณหน้าแข้งอ่ะไม่ใช่หน้าแข้งด้วยต้นขาเข้าไปเลยอ่ะที่ผมดูนะ
ดีด ก็ไปหาไฮไลท์กันดู
เอาไปดูไฮไลท์กันดีกว่าส่วนไลป์ซิกได้ตีเสมอคืน
ครับ
นาทีที่24แต่มุมเหมือนกัน
อืม
เรื่องนี้ใครยิงวะลืมแล้วเนี่ย
<laughs>
เป็นใครหม่งอ่ะคอสเตอร์มันใช่ไหม
ครับ
เมื่อกี้ที่พูดไปคอสเตอร์มันหม่งเข้าไปกองหลังของ
เป็นเอ็นคุณครูเปิดมาจากทางขวาเสาแรกเป็นคอสเตอร์มันวิ่งเข้ามาโฉบมงเข้าเสาสอง
ลูกนี้ผมกำลังสลึมสลือแล้วเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องแล้วนะตอนเนี้ย
ใช่
กำลังจะหลับเลย
<laughs> คุณก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
ก็เสมอ 1-1 เป็นไงต่อฮะครึ่งต่อไปนี้ผมไม่รู้แล้วนะหลับแล้วหลับแล้วนี่หลับแล้ว
อ่ะ ครับ ครับ
ลูกอีก2ลูกที่เหลือมาช่วงเวลาไหนบ้างครึ่งหลังหมดเลยป่ะ
ก็ครึ่งหลังเป็น ไรซิกโดนฮาเซนเบิร์กเนี่ยโดนเหลืองที่2เป็นใบแดงถูกไล่ออกนาทีที่63
ครับ มันก็ลำเหลือ10คนนะสำหรับเจ้าบ้านไลป์ซิก
ครับ นาทีที่68เป็นไลป์ซิกพลิกขึ้นนำเฉยเลยจากแพทริกชิกยิงอัดยาสไตล์โกของทางด้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินเข้าไปก็เป็นไลป์ซิกแซงนำ 2-1 ก่อนที่นาทีที่82เป็นไลป์ซิกจะทำเสียจุดโทษ
ครับ ครับ
จากที่ลุกแมนไปเสียบสกัดมาติอัสคุนย่าแล้วผู้ตัดสินก็ชี้เป็นจุดโทษและเป็นปีอันเทครับหน้าที่ยิงเข้าไป
ก็ยิงเข้าไปนิ่มๆ
2-2
2-2 จบเกมคู่นี้เสมอ
ครับ
2-2 ไลป์ซิกพลาดโอกาสแซงดอร์ทมุนด์ขึ้นไปเป็นอันดับ2นะฮะ เราทายไว้เท่าไหร่
ก็ 2-0
คุณทายถูกนะคุณโฟกทาย
ครับ
2-2 ผมทาย 2-0 นี่
ก็มั่วไปงั้น
ตามได้ฮะตามได้คนนี้ส่วนคู่ที่เหลือมาดูชาวเก้ 0-4
ครับ
ใช่ไหม
ก็
แข่งวันเมื่อคืน
ครับบุกไปแพ้ดูเซดอฟ2-1
ใครทายถูกไหม
ไม่มี
คุณทายว่าดูเซลดอฟชนะ 1-0 พอได้อยู่คู่นี้
อ่า
แต่ผมทายไว้ว่าเสมอ 1-1 นะฮะอีกคู่ที่เหลือแฟรงก์เฟิร์ตกับไฟบวก
เสมอ ครับ ก็เป็นอันนี้คืนวันอังคารก่อน
ใช่คือวันอังคารก่อนไล่มาแล้วคือวันอังคาร
เป็นเสมอกัน 3-3
ครับ
แฟรงก์เฟิร์ตกับไฟบวกก็เป็นไฟบวกขึ้นนำก่อนจากกิฟโฟนาทีที่11แล้วก็ทางด้านอังเดรซินวาจะมาตีเสมอให้กับแฟรงก์เฟิร์ตก่อนที่นิวเบเดเซนจะมายิงขึ้นนำ 2-1 แล้วก็เป็นฮูเลอร์ของไฟบวกจะมายิงฉีกเป็น 3-1 ก่อนที่ช่วงท้ายเกมจะเป็นคามาดะกับชันเลอร์จะยิงเป็น2-3แล้วก็ตีเสมอ 3-3 ได้
ก็ยิง2ลูกรวดนะใช่ไหม
ครับก็
สำหรับแฟรงก์เฟิร์ตหรือเปล่า
แฟรงก์เฟิร์ตก็ยิงฉีกหนีไปก่อนครับไฟโบกแต่โดนทีเด็ดของเจ้าบ้าน
ก็สุดท้ายก็จบเกมเสมอ 3-3 ทายไว้เท่าไหร่ผมทายไว้ว่าแฟรงก์เฟิร์ตชนะ 1-0 คุณโฟกทายว่าเสมอกัน 1-1 ก็คุณโฟกถูกตรงเสมอ
ครับ ก็เสมอกันซะเยอะอาทิตย์นี้
ครับส่วนคู่ต่อไปฮะเป็นแวร์เดอร์เบรเมนทีมในโซนตกชั้นนะเปิดบ้านพบกับโบรุสเซียมึนเช่นกับบักทีมที่กำลังฟอร์มร้อนแรงเหมือนกันนะฮะ
ครับ
เป็นไง
ก็เสมอกัน 0-0 ไม่มีอะไร
ไม่มีสกอร์อะไรจืดมาก
ครับ
ผมทายไว้ว่ากัดบักชนะ 2-0
ครับ
คุณโฟกทายไว้ว่าเบเมนชนะ 3-1 ไม่มีใครถูกทั้งคู่นะฮะ
ครับ อ่ะ
เละกันไปเลยส่วนคืนวันพุธมีคู่ไหนที่ยังไม่พูดบ้างฮอฟเฟนไฮม์ก่อน
ก็เมื่อคืน เป็น ออฟเฟนไฮม์
เปิดบ้านพบกับ FC โคโลน
ก็ชนะไป3-1ได้ประตูจากบัมการ์เนอร์นาทีที่11แล้วก็เป็นทางด้าน เบอร์นูของโคโลนโดนใบแดงนาทีที่ 16ไม่ได้ดู
ดูไหมคู่เนี้ย
แล้วก็เป็นบัมการ์เนอร์ได้ยิงเข้าแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ให้เป็นประตูนาทีที่42ก็ยัง 1-0 อยู่
แล้วก็ได้ยิงอีกทีนะ46
แล้วก็เป็นครึ่งหลังเป็นบัมการ์เนอร์เนี่ยแหละคนเดิมยิงเข้าไปนาทีที่46แล้วเป็นซูเบอร์ยิงนาทีที่48ให้ฮอฟเฟนไฮม์นำ
ครับ
3-0 แล้วก็เป็นฮุบเนอร์ของฮอฟเฟนไฮม์โดนใบแดงนาทีที่ 50ครับแล้วก็โคโลนตีไข่แตกมาจากคานนาทีที่60ก่อนที่มาร์คอุดของโคโลนจะยิงจุดโทษไม่เข้านาทีที่77จบเกม
สองใบแดงเลยเหรอ
3-1
ใครทายถูกบ้าง
ครับ
คู่ไหนวะเนี่ยฮอฟเฟนไฮม์ผมทายไปว่าเสมอ 0-0 คุณโฟกทายไปว่าเสมอ
ครับ ก็ไม่ดู
2-2 ไม่ถูกสักคนนะฮะจบเกมก็เป็นชนะ 3-1 ไป2สำหรับฮอฟเฟนไฮม์นะครับมาดูคู่ต่อมาเป็นอัลส์บวกเปิดบ้านพบพาเดอร์บอน
ก็เสมอ 0-0
เสมอ 0-0 อีกแล้วใครทายถูกบ้างไม่มีเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ผมทายว่าอัลส์บวกชนะ 3-0 คุณโฟกทายไปว่า อัลส์บวกชนะ 2-0 ห่างคนละชั้นเลยนะฮะ
ครับ
ส่วนคู่สุดท้ายของคืนวันเมื่อคืนเป็นยูนิโอนเบอร์ลินพบกับไมล์05ทั้งคู่ที่นัดที่แล้วโดนกันมายับทั้งคู่นะฮะเป็นเกมนี้เป็นยูนิโอนเปิดบ้านเสมอกับไมล์05ไป 1-1 ได้ดูจาก
ครับเป็น ครับ บากู
อิง บากูก่อนนาที 13
ยิงให้ไมค์ขึ้นนำก่อนที่จะเป็นเอาอิงวาเซนของยูนิโอนเบอร์ลินจะมาตีเสมอแล้วก็เอาลิสของยูนิโอนเบอร์ลินโดนใบแดงนาทีที่ 42ครับก็
ครับ โดนแต่ครึ่งแรกเลยนะ จบเกมเสมอ
จบเกม
1-1 ก็แบ่งกันเป็นคนละแต้มนะครับ
ครับ
ประมาณนี้สำหรับคู่อาจจะ ทายถูกบ้างผิดบ้างก็มันคือการเดานะครับฟุตบอล
ครับ
เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมาดูตารางคะแนนกันบ้างตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกอันดับ 1 มี 64 คะแนนห่างจากบรูเซียดอร์ทมุนด์อันดับ 2 อยู่ 7 คะแนนที่ 57 คะแนนฮะอันดับ 3อาร์เบไลป์ซิกวันนี้เมื่อคืนเสมอแต่ก็ยังอยู่อันดับ 3 เดิม กัดบักเสมอเหมือนกันก็อยู่อันดับ 4 นะฮะ53 คะแนนส่วนอันดับ 5ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่แพ้วันนี้มี 53 คะแนนเท่าเดิมอันดับที่ 5 ไปส่วนอันดับ 6 วอล์ฟบวกวันนี้ชนะ ก็คะแนนกระเตื้องมา 42 คะแนนนะครับ
ครับ
ส่วนโซนท้ายตารางพาเดอร์บอลเสมอก็มีเพิ่มมา 1 แต้มเป็น 19 คะแนนนะครับส่วนแวร์เดอร์เบรเมนที่เสมอเหมือนกันใช่ไหมก็ขยับขึ้นมานิดนึงเป็น 22 คะแนน แล้วก็อันดับที่ 17 เป็นฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟ
ที่วันนี้ชนะเมื่อคืนชนะ
ครับก็ 27 คะแนน
ครับ
ก็ตอนนี้เบเมนกับ ดุสเซลดอร์ฟก็ห่างกันถ้าเกิดต้องลุ้นให้เบเมนเนี่ยแซงดุสเซลดอร์ฟให้ได้ก่อน ถ้าเกิดเราอยากให้เบเมนยังอยู่ในบุนเดสลีกาต่อนะครับ ยากผมว่าน่าจะยากนะสำหรับเบเมน
เพราะว่าเมื่อคืนก็ชนะโดยเจดอฟใช่ไหมโดยเจดอฟชนะชาเก้
ใช่
ถ้าไม่ช้าก็จะมี24ก็ทันพอสมควรก็ใกล้อยู่ แต่ตอนนี้ก็ไกลแล้ว
5 คะแนนแล้วอะ
จากการเหลืออีก
ตัวเองประมาณ5นัด6นัด
7 นัด ของเบเมน
เบเมนมีแข่งน้อยกว่า1นัด
ครับ
นะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับบุนเดสลีก้าฮะวันนี้พูดถูกพูดผิดหน่อยง่วงนอนนะครับไม่ใช่อะไร
ดูบอลคุณดูบอลไหมเนี่ย
พยายามจะดูไงแต่มันดูไม่ถึง
ครับ
มาดูข่าวคราวกันบ้างครับวันนี้มีใครบ้าง
ไปข่าวของพรีเมียร์ลีกก็เปิดไฟเขียวให้กลับมาซ้อมแบบสัมผัสตัวได้แล้ว
ครับ พรีเมียร์ลีกเขาเป็นจราจรเหรอ
สัมผัสตัวไงโควิด
ก็คุณบอกเปิดไฟเขียว เขาเป็นจราจรเหรอ
ไฟเขียวอนุญาต
อ๋อหาไหมอันนี้หาไหม
ไม่หา
ไม่หาใช่ไหม
ครับ
อ่ะอนุญาตให้สัมผัสซ้อมแบบสัมผัสตัวได้แล้วนะครับแต่ก็บางคนก็ยังไม่มาซ้อมอย่างทรอยดินี่นี่ไม่มาแน่ๆ
ครับ มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้วรอ
อันนี้คุณบอกว่า
ข่าวต่อไป
ยังกังวลอยู่
ยังไม่ถึงไง
อ๋อมีข่าวต่อไปอีกใช่ไหมส่วนวัตฟอร์ดของ
ครับ
ส่วนเอ็นโกโลกองเต้ของเชลซีเนี่ยก็หลายคน
อันนี้เอ็นโกโลกองเต้ยังไม่มา
ยังไม่มาหลายคนก็ในทีมก็บอกว่าทุกคนโอเคไม่ได้คิดว่าไม่ดีสำหรับเขาสำหรับกองเต้ที่จะไม่มาซ้อมทุกคนหนุนหลังนะก็เป็นที่รักของเพื่อนๆอยู่แล้วสำหรับกองเต้นะครับ
ครับ ก็
สุดท้ายก็ต้องรอว่าน่าจะกลับมาเตะวันที่19มิถุนายนสำหรับพรีเมียร์ลีกนะครับข่าวต่อไป
ครับ ก็เป็นหลังจากเปิดซ้อมเนี่ย ก็เป็นแถลงตรวจผลตรวจของรอบ3มีติดเชื้อเพิ่ม4ราย รวมเป็น12คนแล้วตอนนี้
ก็มาเรื่อยๆนะฮะสำหรับนักเตะที่ติดอันนี้แม้นักเตะหรือสตาฟ
นักเตะหรือว่าเป็นทีมงานเขาไม่ระบุให้แน่ชัด
อ๋อไม่ได้ระบุแต่ก็ยังไม่ออกมาบอกใช่ไหมว่าใครติดบ้าง
จาก3สโมสร
ครับ4รายที่เพิ่มมานี่จาก3สโมสรเลยเหรอ
ครับเป็นนักเตะสตาฟของ3สโมสรนั้น
อ่ะก็ต้องดูต่อไปผมว่าเดี๋ยวก็มีออกมาประกาศแหละว่าใครบ้าง
ครับ
นะครับ
ก็ตรวจกัน 2,700 ครั้งแล้ว
2,000 เลยเหรอ
ครับ
ตรวจกัน 2,000 ครั้งเลยเหรอ
หมายถึงก็ทุกทีมไงก็ทุกคนอะไรอย่างนี้
2,000 กว่าคน
ก็เขาขึ้นว่า 2,700 ครั้งก็น่าจะ
ก็คือรอบ4อ่ะ
ครับ
นั่นคือรอบที่4นะฮะอ่ะก็
รอบที่3
รอบที่3แต่ผมว่าเดี๋ยวก็มีรอบที่4ถ้าเกิดยังมีคนติดอยู่
ก็จะตรวจเรื่อยๆแหละ
ผมว่าเขาน่าจะตรวจเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีคนติดนั่นแหละ
ครับ
ถึงจะโอเคนะฮะอ่ะดูข่าวต่อไปนะทอยนี่ใช่ไหม
ครับก็ มาแล้วสำหรับทางด้านผู้นำฝ่ายค้านการแข่งต่อ
<laughs> ทำไมเรียกว่าผู้นำฝ่ายค้านนะ
ข่าวเนื้อข่าวเป็นอย่างนี้
เอ้ยคุณนี่พูดถึงการเมืองปะเนี่ย
ไม่เกี่ยวอันนี้ผมไม่รู้เรื่องแล้ว
อย่านะมันกีฬามันไม่ควรไปยุ่งกับการเมืองมันไม่เกี่ยวกันนะฮะ
ก็ข่าวเขียนเลยเนี่ย
คุณไม่จำเป็นต้องอ่านตามก็ได้
ก็คุณหามาเนี่ย
<laughs> ผมชอบผู้นำฝ่ายค้านอ่ะ
แต่เขาไม่อยากพามาเตะต่อจริงตอนแรกเพราะเขาเป็นห่วงสุขภาพ
อันนี้ผมก็เข้าใจว่าเขาก็ต้องเป็นห่วงคนในครอบครัวถ้าเกิดเขามาซ้อมแล้วถ้าเกิดติดกลับไปเงี้ย
ครับ
คนในครอบครัวเขาก็จะแย่นะครับแต่สุดท้ายก็กลับมาแล้ว
ครับ หลังจากเขาไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลของอังกฤษ
ครับ
ก็เหมือนจะผ่อนปลนตัวเองลองกลับมาซ้อมซะหน่อย
ผ่อนปลนตัวเองเลยเหรอเรียกว่าผ่อนปลนตัวเองใช่ไหม
ครับท่าที อ่อนผ่อนปลนก็เขียนอย่างนี้มันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้
ก็อาจจะ ยอมรับในกฎมาตรการมากขึ้นก็อาจจะไปคุยกับทางรัฐบาลว่าถ้าเกิดผมเป็นอะไรจริงๆอ่ะดูแลครอบครัวผมให้หน่อยหรือเปล่า
ก็เหมือนเขากังวลเพราะว่ามีผู้ป่วยที่ติดเชื้อและตายเนี่ยเสียชีวิตเป็นคนผิวสี
สูง สูง อ๋อคนผิวสีในอังกฤษคนผิวสีจะติดและเป็นได้ง่ายกว่าคนผิวขาวใช่ไหม
ส่วนมาก ครับ 4 เท่า
เป็นเพราะอะไรเพราะว่า อะไร การเป็นอยู่ของคนผิวสีไม่ดีเท่าคนผิวขาวอย่างนี้เหรอ
อันนี้ผมก็ไม่รู้ผมก็ให้ความเห็นไม่ได้จริงๆเรื่องนี้
แต่ผมว่าเขาก็เท่าๆกันหมดแล้วนะอังกฤษอ่ะ อ่ะก็ดูกันต่อไปนะสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษว่าจะ
ครับ ก็ทอยนี่เขา
กลับมาเตะได้หรือเปล่า
ก็ยังพูดอีกนิดนึงว่า
เอามีพูดอีกเหรอ
ครับว่าผมบอกแค่จะไม่ไปแค่สัปดาห์แรก ผู้คนนั้น <laughs> ผู้โดน
ทำไมขำอะไรเนี่ย
ก็คุณจะขังทำไมอ่ะ
อ่ะ
เขาแค่บอกว่าไม่ไปสัปดาห์แรกแต่ผู้คนก็คิดว่าเขาจะไม่ไปเลย
อ๋อคือที่ตอนแรกผมว่าไม่ไปคือแค่สัปดาห์แรกไม่ไป
อ่า รวมถึงเราอะเข้าใจผิดเขาด้วย
โอ้โหเราก็ไปคิดว่าเขาจะไม่มาซ้อมเลย
อ่ะก็ได้ความเห็นจากเขาเต็มๆครับ
สุดท้ายก็มาซ้อมแล้ว โอเครู้แล้วว่าเขาหมายถึงว่าอะไรนะครับอ่ะจบไปสำหรับข่าววัตฟอร์ดพอเหอะ ฮาไปเยอะแล้วนะขนาดโควิดยังฮาขนาดนี้
อ่ะ ตอนนี้
มาดูสำหรับลีกสกอตแลนด์บ้าง
ก็บอร์ดบริหารของลีกฟุตบอลอาชีพสกอตแลนด์ก็เตรียมหารือเกี่ยวกับการเรียกร้องของสโมสรฮาร์ทที่ต้องการปรับโครงสร้างของลีกเพื่อพวกเขาจะไม่ตกชั้น
ครับ นี่อยู่ในโซนตกชั้นใช่ไหมฮาร์ด
ตกชั้นไปแล้ว
อ๋อที่ปกติตกชั้นไปแล้วครับ
ที่เราเคยพูดไปแล้ว เพราะว่ามีการตัดจบและยกแชมป์ให้กับทีมจากฝูงอย่างเซลติก และทีมฮาร์ทก็ต้องตกชั้นไป และตอนที่เคยบอกไปว่าฮาร์ทเรียกร้องความยุติธรรมโดยการยื่นเรื่องไปปรับโครงสร้างจำนวนทีม4ดิวิชั่นให้ทีมต่างๆออกแรงสนับสนุนเขาหน่อย
คือเขาแค่อยากจะบอกไม่ให้เขาตกชั้นอะที่เขาออกมาพูดแบบนี้แค่นั้นแหละ
แต่มันก็เหลือหลายนัดอยู่พอสมควร
แต่ก็ต้องดูต่อไปว่าลีกสกอตแลนด์เขาจะคิดยังไงจริงๆถ้าเกิดไม่ใช่ลีกใหญ่มากๆอ่ะไม่มีใครซีเรียสขนาดนั้นหรอกผมว่า
ครับเขารับเรื่องแล้วครับลีกสกอตแลนด์
อย่างลีกอื่นๆที่ไม่ค่อยดังเงี้ยเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรลีกอังกฤษของผู้หญิงตัดจบไปแล้วอ่ะ
ครับ
อันนั้นนะโมฆะเลยนะของผู้หญิงอ่ะ ตัดจบโมฆะไปเลยก็ไม่เห็นมีใครมาร้องเรียนเพราะมันไม่ใช่อะไรดังขนาดนั้นลีกรองของอังกฤษก็ตัดไปแล้วไม่เห็นเป็นไร
อืม
ก็มีแต่ทีม
ลีกรองเหรอ
ลีกรองตัดไปแล้วไม่ใช่ลีกรองนั่นนะลีกแบบดิวิชั่น 1-2 อะไรเงี้ยที่ไม่ใช่แชมเปี้ยนชิพก็ถูกเหมือนจะตัดแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิด
อ่า ยังไม่ชัวร์
แต่ยังไม่ชัวร์นะครับ
ครับ
แต่ก็ไม่เห็นมีใครเรียกร้องอะไรเลย ข่าวสุดท้ายแล้วอุ้ยระบายยังไงวันนี้
ก็ดีอยู่แล้ว
ข่าวสุดท้ายของเรามาสิ
คุณบอลไทยคุณจัดเอง
โอเคได้ก็เมื่อวานก็สร้างเสียงฮือฮากันตั้งตอน Facebook ของ บีจี ปทุมเขาเปิดตัวคลิปที่เหมือนจะเป็นนักเตะคนใหม่
ไวรัล ครับ
เป็นใส่ชุดดำมาก่อนตอนประมาณบ่ายผมเห็นอยู่ก็เป็นชุดดำหลายๆคนก็เดากันไปต่างๆนานาว่าจะเป็นดิโอโก้หรือจะเป็นอันเดสตูนเยส
โอ้ถ้าเป็นดิโอโก้นี่ เดือดไหม
ก็เดือดอยู่เดือดเดือดเลยแหละแต่สุดท้ายตอน 5:30 เขาก็
เปิดออกมาแล้ว
ออกเปิดคลิปตัวเต็มมาว่าเป็นอันเดสตูนเยสนะฮะ
ก่อนที่คนในชุดโม่งนั้นไม่ใช่อันเนสตอนแรก
ตอนนี้คลิปตอนแรกคนในชุดโม่งที่เขาคุมอ่ะแล้วก็ใส่แมสอ่ะไม่ใช่ตูนเยสแต่เป็นสุรชาติสารีพิมพ์กองหน้าตัวเก่าของเขานั่นแหละ
ครับ กัปตันทีม
เอาฮาฮาไปแค่นั้นแหละแต่สุดท้ายจริงๆก็มาเปิดอีกทีนึงเป็นอันเดสตูนเยสก็
เป็นแต่ตรงนี้
เซ็นกับ BG ไปแล้วโอ้โห
ครับ
ถือว่า BG ปีนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับมีอะไรอีกไหม
ก็ตอนแรกเหมือนจะกลับสเปน
ก็ ตอนแรกทาง บุรีรัมย์ออกมาบอกว่า ตูนเยสเนี่ยที่ยกเลิกสัญญาไปเพราะว่าเขาจะกลับสเปน แล้วหลังจากนั้นเขาก็ออกมาบอกเองเลยนะสำหรับตูนเยสว่าเขาจะอยู่ในอาเซียนไป2ปี
ก็เขามองศักยภาพถึงสโมสรนี้หลายอย่าง
ครับ
ก็ถือว่ามีลุ้นแชมป์เพราะว่าเพิ่งเตะไป4นัดเอง
มีลุ้นแชมป์อย่างมากหลังจากได้สารัตมาเนี่ยแล้วก็มีตูนเยสเนี่ย
แล้วก็มีพวกโตติ
โตติผมว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นก็แค่เป็นนักเตะวัยเก่าเฉยๆตอนนี้มาดูแผงหลังของ
อะไร
บีจี ปทุมที่เล่นหลัง3เนี่ยมีวิกเตอร์คาโดโซที่เคยอยู่เชียงราย
ครับ อดีตเชียงรายปตท
ปตท.ระยองที่ย้ายมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วและสำหรับ
ครับ
ย้ายมาเมื่อต้นฤดูกาลสำหรับวิกเตอร์คาโดโซแล้วก็มีอันเดสตูนเยสแล้วก็มีอีฟานดอเลาะ
อือ
อีฟานชื่ออะไรวะ อีฟานผมลืมแล้วอีฟานอะไรอย่างที่เป็นนักเตะของทีมชาติสิงคโปร์มั้ง
อ่า
ที่เป็นลูกตำนานอ่ะถือว่า กองหลังค่อนข้างแน่นทีเดียวสำหรับ บีจีปทุมแล้วหลังจากอันเดสตูนเยสนี่ได้ สัญชาติเขาเรียกว่าโควต้าเป็นโควต้าเอเชียแล้วก็ทำให้ นักเตะโควต้าเอเชียอีกคนหนึ่งของ BG ถูกปลดออกไปคือยูกิบัมบะ
อ่าครับ
กองกลางก็สหรัฐเข้ามาแทนแล้วด้วย บัมบะก็เลยต้องออกไปนะครับ
ก็คาร์โดโซเกือบได้ไปเล่นกับบุรีรัมย์ใช่ไหมเหมือนมีข่าวตอนนั้นนิดหน่อย
และ ไม่รู้สิ
แล้วตอนนี้เป็นตูเนสมาเล่นกับคาร์โดโซเอง
ผมไม่เห็น มาเล่นเองด้วยกันเลย
ครับ
ก็ต้องดูว่าบุรีรัมย์จะเอาใครมาแทน แล้วยังจะเป็นยังไงต่อส่วนบีจีปทุมมีข่าวอีกว่า ตูนเยสเนี่ยเคยคุยกับเพื่อนร่วมทีมเก่าของเขาอย่างดิโอโก้ และดิโอโก้เหมือนจะออกมาบอกเองว่าเดี๋ยวครึ่งหลังฤดูกาลเจอกัน
อืม
น่ากลัวแล้วนะสำหรับ BG ปีนี้ถือว่าทุ่มทุนมาก
ครับ ก็ถ้าทุ่มแล้วได้แชมป์ก็คุ้ม
คุ้มแชมป์ไทยได้เงินรางวัลประมาณกี่สิบล้านกี่สิบล้านผมจำไม่ได้
ก็คุ้มอยู่
คุ้มก็น่าจะคุ้มนะแต่ค่าตัวสารัชก็30แล้วอะ
ครับ แล้วก็ได้ค่าเสื้อ
ก็ได้น่าจะได้ยอดค่าเสื้อมากขึ้นค่าคนเข้าชมน่าจะมากขึ้นอยู่แล้วจริงๆ
ค่า สนาม
บีจีปทุมนี่คนเข้าชมเยอะอยู่แล้วนะ โซนคล
เป็นทีมดังปทุม
อง3ใช่ไหมน่าจะคลอง3นั่นแหละปทุมนั่นแหละมันคือปทุม
อ๋อเหรอ ครับ
แถวนั้นคนเขาเชียร์ BG รัก BG มากเลยตอนที่ BG ตกชั้นไปเมื่อปีที่แล้วร้องไห้กันเลยนะผมเห็น
อืม
แต่ก็นี่แหละ
ครับ
มากันชุดเต็มอย่างนี้ ได้เล่นตรงกลางมีสุมัญญาสารัตทิติพันธ์กองหลังมีตุนเยสคาโดโซ อิฟาน
กองหน้าถ้าได้ดิโอโก้มาอีกก็รู้เรื่อง
ใช่จบเลยอ่ะ
ผู้รักษาประตูเป็นใครนะ ชัดชัยหรือเปล่า
ฉัตรชัยบุตรพรหม
อ่า
นั่นแหละเจ้าบอยฉัตรชัยบุตรพรหมในคลิปเขาก็มีเล่นด้วยนะมีในคลิปเล่นมีปีโป้
จอมเซฟจุดโทษ อ่า
มีทิติพันธ์มี
ที่พันไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่ หันไปแค่นิดหน่อย
ออกหันแค่นั้นแหละปีโป้มีปีโป้คนนั้นลืมถึงนึกถึงปีโป้ใส่กับศักยภาพของทีม
นะปิโป้
BG ตอนนี้ถือว่าสุดยอดมากๆส่วนที่น่าสนใจคือเป็นเมืองทองนี่แหละจะซื้อใครมา
ครับ
ส่วน ท่าเรือก็นักเตะดีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ก็ยังไม่ไปไม่ถึงฝั่งฝันสักที
เหมือนเป็นที่แท็กติก หรือเปล่าไม่รู้
ก็ปีนี้กลับมาใช้เซอร์เด็ดเหมือนเดิมอ่ะ
เซอร์ท่านเซอร์
เซอร์เด็ดเหมือนเดิมแทนที่จะใช้ คนเก่าอ่ะชื่ออะไรนะ
คน ที่เป็นผู้ช่วยของซิโก้เก่า
ที่เคยเป็นผู้ช่วยซิโก้อ่ะชื่ออะไรผมลืมแล้วนั่นแหละตอนนั้นมาดีมากเลยอ่ะตอนทั้งที่ก่อนมาเซอร์เด็ดคุมอ่ะ
โค้ชหนูเหรอ
ไม่ใช่โค้ชหนู
ไม่ใช่โค้ชหนูใครเนี่ย
ไม่รู้โค้ชหนูเป็นก็เคยเป็นคุมทีมชาติชุดเด็กอยู่นะโค้ชหนู แล้วก็มาคุมก่อนโค้ชต่อยที่เทพศิรินทร์อ่ะโค้ชหนูคุมอยู่แล้วก็เป็นโค้ชต่อยที่ชุดแชมป์ลุยจตุรมิตร
ครับ อืม
นั่นแหละก็ทำเทพศิรินทร์คว้าแชมป์จตุรมิตรไปนะ แล้วโค้ชต่อยปีนี้มาอยู่กับ BG ด้วยนะมาอยู่ในชุดเยาวชนของ BG ถือว่า
ปั้นเด็ก
เป็นเด็กก่อนนั้นเขาอยู่ขอนแก่น
ก็ถือว่าไปหลากหลาย
ตั้งแต่ทีมชาติดังจากทีมชาติไทยตอนนั้นน่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครโค้ชต่อยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยแล้วพอมาคุมโรงเรียน
ครับ
เทพศิรินทร์เลยหลังจากพาทีมชาติไทยชุดต่อจากรายบัตที่ลุยเอเชียนเกมมั้ง หรือชิงแชมป์เอเชียนั่นแหละที่ตกรอบมาแล้วกลับมาคุมเทพศิรินทร์ได้แชมป์จตุรมิตรฮือฮาเลยแล้วก็ไปขอนแก่นตอนนี้ย้ายมา BG ปทุมแล้วนะครับ
ก็ประมาณนี้
อ่ะประมาณนี้สำหรับข่าววันนี้น่าจะประมาณ20นาทีได้
โค้ชโชค
โค้ชโชคทวีพรหมรัตน์
ผมมีด้วย
โชคทวีอะไรสักอย่าง
ผมรัฐ
ใช่ไหม
ใช่
นามสกุลเดียวกับอดิศรเลยเหรอ
ไม่ใช่แล้วล่ะ
งั้นไม่ใช่แล้วใช่ไหม
แต่โค้ชโชคทวี
โค้ชโชคทวี
ผมนึกตั้งนาน
ไอ้คนนึงที่เขาเป็น partner อ่ะคู่ดูโอกัน
พอแล้ว
จำไม่ได้เหมือนกันนี่จำไม่ได้จริงๆ
โอเคคิดโค้ชโชคมาก็ยานานแล้วนะ
แต่ผมไปฟังบทสัมภาษณ์ของผู้จัดการผู้บริหารของทีมเมืองทองว่าทำไมถึงปล่อยเขาก็บอกว่า
อ๋อมีบอกแล้วเหรอ
มีบอกแล้วผมไปอ่านมาเขาบอกว่าเป็นความฝันของนักเตะเองที่ถ้าเกิดอยู่ในชุดนี้ต่อไปอ่ะทีมเมืองทองก็อาจจะแบบห่างไกลจากคำว่าแชมป์
อืม ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่
แล้วก็ออกมาบอกอีกอารมณ์แบบตัดพ้อว่าหมายถึงพูดถึงกรรมการถ้าเกิดกรรมการเป่าอย่างเงี้ยเราคงจะไม่ได้แชมป์หรอกพูดออกมาพูดอย่างนี้นะที่ผมจับใจความได้นะ
อืม นะ เขาพูดตรงๆเลย
เขาพูดแบบนี้หลายสำนักพิมพ์ก็พูดแบบนี้เหมือนกันตีข่าวมาแบบนี้เหมือนกันผมก็ฟัง ก็คงจะดันเด็กชุดเขาเรียกว่ายังเติร์กเด็กของเขาจะเรียกว่ายังเติร์กจะดันชุดยังเติร์กขึ้นมาเหมือนกับตอนที่ดันทิติพันธ์ดันสารัตดันชนาธิปพวกนี้ขึ้นมาเขาจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ
อืม ก็น่าจับตาดูสำหรับไทยลีกในการเปิดลีก 12 กันยายนนี้
ใช่อ่ะรอชมไทยลีก
พูดเหมือนใกล้เนาะ อีกโห
กี่เดือนวะ
สามโอ้โห
2-3 เดือนน่ะ
ครับ
ก็รอสถานการณ์ให้มันดีขึ้นวันนี้เพิ่มขึ้น9รายนี่ใช่ไหมคนติดเชื้อ
ครับเมื่อวานเพิ่มมาอีกแล้ว
เมื่อวาน9 รายเป็นคนที่กลับมาจากอเมริกาเขาบอกงี้อเมริกากับอะไรทุกอย่างนี่แหละ
ครับ
แต่ก็ต้องกักตัวไปดูกันไปเรื่อยๆสำหรับสถานการณ์โควิดบนโลกเราใบนี้นะฮะไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้
วันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มา
ครับ
preview ของบุนเดสลีก้าคู่วันเสาร์อาทิตย์
แมตช์ดีที่29
ครับน่าจะเข้มข้นมากขึ้นแล้วสำหรับบาเยิร์นใกล้จะได้แชมป์แล้วนะครับ
ครับ
วันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนฮะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ